อุณหภูมิลบสองค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรง สภาพบรรยากาศที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ สวีเดนเขต Värmland คือหนาวจัดแต่ว่าหิมะตกไม่หนาค่ะ วันนี้หิมะไม่ได้ตกนะคะทุกคน ที่เห็นอยู่นี่คือแม่คะนิ้งล้วนๆเลยค่ะทุกคน ก็คือสนามหญ้าเป็นน้ำแข็งนะคะ อันนี้คือน้ำค้างแข็งทั้งหมดเลยค่ะ น้ำค้าง น้ำค้างที่เป็นเกล็ดน้ำค้างนะคะ พาทุกคนมาจัดต้นคริสต์มาสตรงประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ค่ะ
ที่ประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ตรงนี้จะมีอยู่ แปด ห้องนะคะ ขึ้นประตูฝั่งเดียวกัน ส่วนโซนข้างหน้าตรงประตูก็จะเป็นหน้าที่ของดิฉัน ชอบจัดตกแต่งให้เข้ากับทุกเทศกาล ในช่วงหน้าร้อนก็เปลี่ยนดอกไม้ไป สามสี่ รอบ ในช่วงหน้าหนาวก็เปลี่ยนต้นไม้ไปแล้วรอบนึงนะคะ พอเข้าสู่เทศกาลวันคริสต์มาสก็เอาต้นสนมาประดับตกแต่งเล็กๆน้อยๆให้เข้ากับเทศกาล ส่วนใหญ่จะเป็นคุณลุงคุณป้าที่อยู่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ เวลาเห็นอะไรสวยๆงามๆก็สดชื่นไปด้วยกันค่ะ อพาร์ตเมนต์แต่ละห้องจะอยู่ด้วยความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเราก็รู้จักทุกคนไม่ครบ แค่มี แปด ห้องเท่านี้เองค่ะ ใช้ประตูทางเดินขึ้นในฝั่งเดียวกันนะคะ บ้านไหนทำอาหารอะไรกลิ่นก็จะโชยออกมาตรงทางเดินเลยจ้า แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าผู้สูงวัย ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ทำอาหาร เราจึงมีข้อจำกัดในการทำอาหารไทยมากๆเลยค่ะ สงสารคนที่เขาจะได้กลิ่นพริกขั่วกระเทียมคั่วของเราไปด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต้นคริสต์มาสหน้าบ้านแบบง่ายๆของเรานะคะ แล้วคุณสามีก็ใช้งานค่ะ <laughs> สามีผู้จะหาเรื่องให้ภรรยาออกนอกบ้าน ทุกคนเสื้อตัวนี้ถ้าใครเคยจำได้ วันเคยทำคลิปในช่วงหน้าร้อนนะคะว่าผู้จัดการหัวหน้าใหญ่ที่โรงแรมของวันเคยให้มาอุ่นมากแล้วมีคนบอกว่ายี่ห้อเนี้ยแพงนะเธอเป็นสัญลักษณ์ของเป็นสินค้า เอ่อ นี่นี่ยี่ห้อนี้ วันไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ วันเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยใช้ของแพงไม่ติดตายี่ห้อทุกคนตรงนี้ใบไม้สวยมากเดี๋ยวพาแวะชมก่อนนะ สวยมากนี่แหละใครจะอยากออกจากบ้านไหมคะทุกคน อากาศข้างนอกเป็นแบบนี้
โอ้แต่ว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ป๊าด อันนี้เรียกว่าหนาวจนแข็ง ของแท้ ไปกันต่อไปกันต่อ แล้วอุ่นมากทุกคน นี่คือลบสองวันออกมาแค่นี้แหละ กางเกงวอร์มเด้อ อุ่นไหม เราไม่ได้อยู่ด้านนอกบ้านนานค่ะ เดี๋ยวเดินไปซื้อของที่ห้างแป๊บหนึ่ง เดินไปห้านาทีก็ถึงห้างแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศเมืองที่วันอยู่นะคะ โอเรียงสวีเดนค่ะทุกคน ตัวเมืองที่เงียบสงบมาก เพราะว่าไม่มีใครออกจากบ้านหรอกค่ะ ถ้าเขาไม่จำเป็นนะคะ คือ วันแค่ลงมาแต่งต้นคริสต์มาสเลยไม่ได้ใส่ถุงมือ มือจะแดงแบบนี้เลย หนาวมาก เดินอยู่ด้านนอกไม่นานนะคะ มันจะแข็งซะก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกันในห้างค่ะ ห้างนี้จะมีน้องคนไทยนะคะ ชอบสั่ง มะละกอมาให้พี่ๆซื้อไปตำกินค่ะทุกคนนี่ กิโลละ แปดสิบโครเนอร์นะคะ นี่มีมังคุดด้วยทุกคน กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ลูกละประมาณ สามร้อยบาทได้อดเอาไว้กินบ้านเรานะคะ
มะม่วงมะม่วงอะไรนะมะม่วง
กะเลาะอะไรนะ อกล่อง
ไม่
น้ำดอกไม้เหรอ
เออแถวบ้านเรียกว่าอะไรนะมะม่วงหัวขวดนะแล้วมะม่วงอะไรสักอย่าง
บ่ฮู้จักเด้มะม่วงหัวขวนแก้วบ่มะม่วงแก้วเหรอ
ไม่ใช่ อ่าเขาเรียกมะม่วงอะไรจำไม่ได้แล้ว
นั่น
มันมีหลายพันธุ์อะ
มาเจอมะม่วงนะคะทุกคนเป็นมะม่วงสุก สองลูก สี่สิบห้าโครนสามสี่ สิบสองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเราเอาไปทำ มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงดูค่ะทุกคนว่ามันจะแซ่บบอเด้อทุกคนรอชมนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เดินมาซื้อ อ่าชินนามอนค่ะ <laughs> วันชอบลืมชื่อภาษาไทยนะทุกคนก้านพะโล้เขาจะทำอาหารอ่า อาหารฝรั่งช่วงคริสต์มาสน่ะเขาจะใช้เป็นวัตถุวัตถุดิบหลักเลยค่ะ ดูเขากำลังจัดต้นคริสต์มาสจาก จากต้นสนแท้ต้นสนใหญ่นะคะ <sighs> สิ้นเดือนพฤศจิกายนค่ะทุกคน ช่วงช่วงช่วงท้ายฤท้ายเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่นี่แหละเมืองเล็กๆที่วันอยู่ มีพี่คนไทยคนหนึ่งค่ะ เขาทักมาบอกว่าดูคลิปวันที่วันทำคลิปเรื่องที่อยู่อาศัยที่ราคาถูกที่สุดในสวีเดน วันคิดว่าเมืองวันก็ยังคงเป็นเป็นจังหวัดที่ถูกที่สุดอยู่นะคะทุกคน อพาร์ตเมนต์ราคาหนึ่งล้านบาทไทย ที่วันอยู่เนี่ยนะคะ ราคาประมาณหนึ่งล้านบาทไทยก็ มีพี่คนไทยเขา มาซื้ออพาร์ตเมนต์ค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับที่วันอยู่นะคะ เรียกว่าราคาถูกมาก พี่เขาทักมาบอกว่า ฉันมาซื้อ อพาร์ตเมนต์ พี่มาซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้น้องนะ เดี๋ยวคงจะได้เจอกันในช่วงหน้าร้อนนะคะ เขามาซื้อไว้เป็นที่พักร้อนเฉยๆค่ะ
ถึงบ้านแล้วกลิ่นอาหารหอมมาก สามีทำอาหารรอเลยค่ะ
อื ม
คนนี้พ่อบ้านบ้านนี้ไม่ชอบให้เราถ่ายคลิป อันนี้คือแอบถ่ายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทีหลังจ้า
Det blir nog bra. Kokta potatis som lite för länge igen bara. Alltid. Mjuka.
Ikke ferdig? Ja, mycket.
Ja.
Åh!
Det blir bara mjöl. <clears throat> Svårare att skära.
ขออนุญาตแล้วนะคะว่าเธอฉันขอถ่ายคลิปหน่อยนะ เธอน่ารักมากเลยทำอาหารให้ภรรยากินนะคะ เขาอนุญาตนะคะวันนี้ทุกคนได้เห็นคลิปสามีเต็มคลิปแน่นอนค่ะ ล้างมือก่อน เดี๋ยวไปช่วยเขาทำนิดๆหน่อยๆค่ะ
มื้อนี้คุณสามีเหมือนลงมือทำเองทุกอย่างเลยค่ะ อยากช่วยแทบหาโอกาสแทรก เข้าไปไม่ได้เลย
Ah, jag hjälper.
ได้ช่วยแล้วค่ะ เทครีมสดนิดหน่อย
Titta hur mycket. Full?
Ja.
Okej, jag står bara lite. Halv, nu halv.
Det kom.
Ta lite till.
Lite till. De går sakta. Ja. Slut, det tror. Allt slut. Salta också. Eh, svartpeppar. Salta också.
Nej.
Ja, okej. På finger. Så. Halvtid.
บอกสามีว่ามีอะไรให้ฉัน ช่วยไหม
Äh, jag hjälper rensa.
เพราะเรายังไม่ได้ช่วยเลย เขาบอกเอาเธอทำความสะอาด
Städa.
เดี๋ยวฉันจะทำสลัดผักเอาไว้ กินกับ
Så, så kan du göra sallad sen.
คล้ายๆลาซานญ่านะคะทุกคน
Lite tomat och gurka bara.
Aha.
Räcker va?
Ja.
มาคั้นน้ำส้มสดๆ เอาไว้กินด้วยค่ะ
Okej.
Nu gör jag två. Nej, måste dricka ur det först. Du får ett nytt glas här.
Du ser jag handlar mycket men nu är tom.
Ja, det var därför jag kom på det. Använda dem. Det var precis.
เม็ด Vi kan dricka fresh alla dagar. ตอนนี้รอกินนะคะ ฝีมือคุณสามีค่ะ คล้ายๆลาซานญ่าแต่ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นเมนูประยุกต์ของครอบครัวเราค่ะ เป็น เนื้อบด ผัดนะคะ ผัดเนย มีครีม มีชีส คล้ายๆลาซานญ่าแต่ไม่ใช่นะคะ Det kan se potatisgratäng också, ikke sant?
Moussaka.
Moussaka.
På potatis.
อ่า Moussaka โอเค
I Grekland gör de med aubergine istället.
อืม อาจจะเรียกว่า มันฝรั่งอบชีสมูซาก้าก็ได้นะคะ ใส่ชีสสองอย่างเลย พาร์เมซอนชีสแล้วก็มูซาก้าชีสด้วย เป็นแบบชีสแบบยืดแล้วก็ชีสที่มีรสชาติ Det är Italian style.
Mm. Italiensk ost.
อืม โอเค Jag open.
Mm, vänta.
Ja.
Ja, det blir varmt. Gärna bara öppnar du så.
Ja. Det här filmen. Jag har ett som jag jag det. โอเค ก็ทำความสะอาดที่พื้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าโอ้โห พอทำครัวนะ ที่พื้นจะเป็นสีดำ เราจะเห็นฝุ่นเห็นอะไร เห็นเศษอาหารร่วงหล่นลงแบบเนี้ย ต้องหืมต้องกวาดเลยค่ะ ที่สำคัญคือถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวสามีทำ จริงๆวันนี้เป็นวันหยุด คุณสามีเขาจะบอกว่าให้เราพักผ่อนเต็มที่แล้วเขาจะทำทุกอย่าง แต่เราก็อายแหละทุกคน โอ๊ย จะให้เรานอนอย่างเดียว เขาก็พูดหลายครั้งมากเลยว่าเธอไปพัก เธอไปพัก เดี๋ยวเสร็จแล้วมากิน อายจ้า เขาล้างจานล้างอุปกรณ์ที่เขาทำครัวนะคะ คือเขาเป็นคนแบบนี้เหมือนที่เคยเล่าให้ทุกคนฟัง เขาทำแล้วเขาจะล้างทันที ส่วนเราไม่ใช่ กินอิ่มเมื่อไหร่แล้วค่อยล้าง นั่นคือนิสัยที่แตกต่างของเราสองคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยน่ากินมากทุกคน มาชิมกันจ้า
Mm.
ถึงเวลากินแล้วจ้า โรยพริกป่นนิดหน่อยอร่อยเลยค่ะ อร่อยไปกับมื้อฝีมือของคุณสามี ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ช่วงไม่มีคลิปเก็บเห็ดจะเป็นคลิปไลฟ์สไตล์ชีวิต อยากรู้เรื่องอะไรของสาวไทยในต่างแดน บ้านอยู่สวีเดนทำงานในนอร์เวย์คนนี้ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ โปรดติดตามคลิปถัดไป ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน